สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงนะครับ พี่น้อง เช้านี้นะครับ พี่น้อง ไปเลาะสักหน่อยนะฮะ เมื่อวานนี้ไม่ได้เลาะเลยนะครับผม <coughs> ก็ สมุน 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 บรรยากาศสดใสนะฮะ ในเช้าวันนี้นะครับ พี่น้อง โอ้ หมอกลงเยอะเลยนะครับ เลาะดูนาดูข้าวสักหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ <coughs> ข้าวก็สุดยอดนะครับผม ก็ชาวบ้านจนถามเนาะ นะฮะ ชาวบ้านถามเลยว่า เฮ้ย นาสูนี่เนาะ เขาจะเรียกว่าสูสูเนาะ นะ นาสูนี่ไม่ได้ถอนหญ้าเลยบ่ นะ โอ้ ผมเลยบอกว่าถอนทำไม มันไม่มีหญ้าให้ถอนเนาะ <laughs> โอ้ย ทำยังไง ต้องไถบ่อยๆ เนาะ ถ้าไถบ่อยๆ นี่ไม่ได้ถอนหญ้านะฮะ มันไม่มีหญ้าให้ถอน ก็เลยไม่ได้ถอนเนาะ ก็ <coughs> นี่นะฮะ โอ้ แปลงตะกร้านี่ก็ขนาดดำทีหลังเพื่อนเนาะ ก็ยังงามนะครับ ก็เมื่อวานนะฮะ ออกรับจ้างเนาะ ก็ <laughs> เร่งเร่งจนเสร็จนะ งานเหมานะครับ วันนี้ก็มีธุระนะฮะ FC นะ ต้องพาน้องไอเดียเนาะ ไปโรงพยาบาลนะฮะ ตามที่หมอนัดเนาะ ก็ไปทำฟันนะ FC หมอนัดทำฟันนะ ครั้งสุดท้ายเนาะ นะ ไปอะไรนะ รักษารากฟันนะครับ วันนี้ก็ต้องไป ก็ไปในช่วงเช้าเนาะ พี่น้อง โอ้ ข้าวก็กำลังออกสวยงามนะครับ นาของใครก็ งามเนาะปีนี้นะฮะ โอ้ยพี่น้องวันนี้ ยิ่งเริ่มออกเยอะแล้วเนาะ นี่นะฮะ ข้าวนี่มันจะสุกไม่พร้อมกันนะฮะ FC ตรงไหนมันออกก่อนมันก็สุกก่อน นะ มันไม่เหมือนข้าวกขอเนาะ สุกพร้อมกัน ตรงไหน โอ้ตรงนี้บอก ปิดก่อน มันจะรั่วอีกแล้วนี่ รอยรั่วเยอะเลยบริเวณนี้ ออกรวงเยอะเลยโอ้สูงครับปีนี้ ข้าว นะระดับอกผมเลยเนาะทุกท่าน นี่นะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรมากมายในเช้านี้เนาะ พาพี่น้องเลาะดู นะข้าว นะตื่นมาต้องเลาะ นะครับ เลาะเช้าเลาะเย็น โอ้เสียงกบ นี่ ป๊าดรวงใหญ่มากเลย นะครับพี่น้อง <laughs> ดูครับพี่น้อง รวงใหญ่มากเลยเนาะ สุดยอดสุดยอด ทั้งใหญ่ทั้งยาว นะครับต้องอย่างนี้สิ แปลงนี้เริ่มออกเยอะแล้วเนาะ หมอกลงเต็มที่เลยในวันนี้นะครับ ก็อากาศก็น่าจะร้อนเนาะ วันนี้ เสียเลยตรงนี้เนาะ หน้าปรับใหม่นี่มันไม่ได้นะทุกท่านมันไม่ค่อยสวย นี่ ตรงนี้เสียเลยไม่ได้ข้าว ตรงนู้นได้อยู่เนาะ นี่ครับพี่น้อง หน้าปรับใหม่นี่ไม่ค่อยได้ข้าว ต้องทำใจ <laughs> ปีหน้าเอาใหม่ ว่าซั่นนะฮะ ส่วนแปลงตรงนี้ นี่ไง เฮ้ย คะนาขาดนะฮะ ไม่เป็นไร ฮึบ อึบ โอ้โห ตก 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 โอ้โห ข้าวของแม่ยายนะ เป็นข้าวไร่นะ FC ออกเลย นี่ครับ ออกรวงหมดแล้วครับ พี่น้อง เออ เนาะ ข้าวไร่ตัวนี้ออกรวงก่อนด้านบนนะฮะ นะฮะ FC ด้านบนเนาะ ทำก่อนนะ โอ้โห แปลงนี้ เริ่มออกเยอะแล้ว สุดยอด สุดยอด มีแต่รวงใหญ่ๆ เนาะ มันอุดมสมบูรณ์ก็อย่างนี้แหละเนาะ FC เนาะ นะ น้ำไม่ขาดนะฮะ ถ้าน้ำไม่ขาดนี่ ข้าวงามแน่นอนเนาะ ปุ๋ยพอ น้ำไม่ขาด โอ้โห ข้าวแม่ยายนะฮะ โอ้ ตรงนี้รกๆ หน่อยเนาะ เดี๋ยวพ่นยาก็ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวมันจะโดนข้าว เอา ไม่เป็นไรครับ สุดยอด สุดยอด เริ่มออกรวงหมดทุกแปลงแล้ว พี่น้อง หนาตึ๊บเลยนะฮะ นี่อ่ะ มันต้องได้อย่างนี้เนาะ FC เนาะ โอ้ย เสมอกัน น่าจะสิ้นเดือนนี้เนาะ คงจะเห็นรวงทุกรวงเลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่าน พาพี่น้องมาเลาะชมดูข้าวนะฮะ <coughs> ดูธรรมชาติเนาะ ที่สวยงามนะครับผม อ่ะ เจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ